ไปจนจบกรณียเมตตาสูตร และต่างก็ช่วยกันแผ่เมตตาไปให้กับอาจารย์ใหญ่โรงเรียนสวนกุหลาบ ด้วยว่าพรุ่งนี้เขาทั้งสองจะต้องไปพบ หนุ่มน้อยออกจะเชื่อว่าคาถาของพระพุทธเจ้าที่ยายให้มานั้นขลังจริง วันพรุ่งนี้เขาจะได้พิสูจน์อีกครั้ง หลวงทารา มีเรือส่วนตัวสำหรับรับส่งหลานๆไปเรียนหนังสือ มีคนขับที่ให้ค่าจ้างเป็นรายเดือน หลังอาหารเช้าพวกเด็กๆวัยรุ่นจะพากันไปโรงเรียน ทิดพองกับหนุ่มเจริญก็มากับเรือด้วย น้าต้องไปรับเพื่อนคุณเจริญก่อน ทิดพองบอกคุณประพจน์ เมื่อเดินมาถึงหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบ คุณประพจน์จึงเดินเข้าไปในโรงเรียนแต่ผู้เดียว ส่วนสาวน้อยทั้งห้าแยกกันตั้งแต่ขึ้นจากเรือ เพราะโรงเรียนราชินีอยู่ติดกับท่าเรือนั่นเอง กรณียเมตตสูตรที่ยายกำชับให้ท่องนั้นช่างมีอานุภาพเกินกว่าพรรณนา ด้วยว่าเมื่อคนทั้งสามพบอาจารย์ใหญ่ ท่านก็แจ้งว่าทางโรงเรียนได้ผ่านการสอบคัดเลือกไปเรียบร้อยแล้ว และก็เปิดเรียนมา1 สัปดาห์แล้ว บังเอิญเมื่อ2 วันก่อน นักเรียนคนหนึ่งเกิดจมน้ำตาย เพราะลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา และเป็นตะคริว ว่ายเข้าฝั่งไม่ได้ จึงมีที่ว่างที่หนึ่งสำหรับหนุ่มเจริญ จรุนรัตน์ ซึ่งพออาจารย์ใหญ่เห็นนามสกุล และรู้ว่าเป็นหลานสาวครูบาอาจารย์ตนจึงยินดีรับไว้ ส่วนหนุ่มกรรเชียงนั้นไม่มีที่ว่าง แล้วพักอยู่ที่ไหน อาจารย์ใหญ่ถามหนุ่มกรรเชียง อยู่วัดสะเกตครับ อยู่กับพระซึ่งเป็นญาติกับคุณพ่อผม พระรูปนั้นท่านชื่ออะไร พระมหาแพ้วครับอ๋อเธอเป็นหลานมหาแพ้วหรอกหรือ พอดีทางโรงเรียนกำลังจะมีหนังสือไปนิมนต์ท่านมาช่วยสอนวิชาศีลธรรม ทางเราได้ยินกิตติศัพท์มาว่าท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าเช่นนั้นเห็นจะต้องรับเธอเข้าไว้เรียนที่นี่ ท่านจะได้ไม่กล้าปฏิเสธ ได้ยินอาจารย์ใหญ่พูด ทั้งทิดพองและลูกชายต่างคิดตรงกันว่า กรณียเมตตสูตรช่างศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ บทที่ 33